เรียกได้ว่าวันนี้นะครับคนกดแชร์คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้กันออกไปเยอะมากๆนะครับหลังพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยครับได้ลงคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เอาไว้นะครับเป็นวินาทีที่จับโจรที่เข้าไปลักขโมยของของหมอลำได้จนทำให้หมอลำเนี่ยสุดทนนะครับเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ครับเข้าใจหมอลำมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่ากว่าที่เขาจะหาเงินมาได้ในแต่ละวันแต่ละบาทเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะเขาลำบากครับทุกคนและคุณมาขโมยของเขาแบบนี้ก็ไม่แปลกครับทุกคนที่หมอลำเนี่ยจะโมโหขนาดนั้นนะครับเมื่อคืนนี้หมอลำศิลปินภูไทยครับทำการแสดงอยู่ที่ทุ่งลุยลายตำบลทุ่งลุยลายอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับก็เกิดเหตุการณ์นี้ครับหลังเวทีหมอลำศิลปินภูไทยครับก็ฝากเตือนหมอลำแต่ละคณะด้วยกันแล้วกันครับให้ระมัดระวังครับทุกคนทุกวันนี้โจรมาทุกรูปแบบจริงๆเนาะแล้วก็วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าโฉมหน้าของบุคคลที่เข้าไปลักขโมยของหมอลำเนี่ยเป็นแบบนี้นะวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสไม่ได้เบลอหน้าเพราะว่าพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เขาก็ไม่ได้เบลอนะครับและเขาก็เหมือนกับแจ้งเตือนเป็นอุทาหรณ์ครับให้กับวงการหมอลำเนี่ยได้รู้กันว่าตอนนี้มันมีแบบนี้นะมีคนเข้าไปขโมยของหมอลำนะอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แค่1คนนะครับมีมากกว่า1คนเห็นบอกว่าโทรศัพท์มือถือของหมอลำเนี่ยหายไปด้วยนั่นเองนะครับทุกคนจนทำให้หมอลำศิลปินภูไทยเนี่ยได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็น่าจะมีการซักทอดแหละครับทุกคนสำหรับบุคคลที่มาด้วยกันแล้วก็มาร่วมกันลักทรัพย์หมอลำโอ้โหทุกคนก็เป็นคดีลักทรัพย์นะครับร้ายแรงนะเพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำเลยนะครับหมอลำเนี่ยกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทในแต่ละคืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเงินมาลัยต่างๆครับเขาต้องเต้นเขาต้องร้องแลกมาด้วยหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปขโมยแบบนี้อย่าหาทำจริงๆครับแล้วก็ถูกจับมาเนี่ยมันไม่คุ้มจริงๆนะทุกคนอ่ะก่อนที่เพื่อนของบุคคลท่านนี้นะครับจะเข้ามาปลอบนะทุกคนแล้วก็มีการพูดคุยต่างๆทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยเราเห็นเพียงในคลิปเท่านั้นนะครับและข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยคลิปก็น่าจะยืนยันได้นะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปชมคลิปเหตุการณ์ที่พ่อวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ยได้มีการลงเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแชร์ออกไปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับวงการหมอลำด้วยกันแล้วกันนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ไม่ใช่แค่ศิลปินภูไทยนะครับที่ข้าวของหายมีหลายคณะมีหลายวงด้วยกันแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้นั่นเองนะครับ
นั่งลงซะก็ได้นั่งลง นั่งรอนั่งรอ ให้เพื่อนนั่งให้เพื่อนนั่ง มันจีมั่วให้เพื่อนนั่ง
อันนี้ของกลางครับ ของกลาง นี่ก็สิ
ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อนครับ แน่นอน ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกมาลำไปก่อน
นี่ครับ โทรศัพท์ตัวนี้หายสองเครื่อง
หมดทุกอย่างเลย แม้แต่บัตร
นั่งรอ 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 นั่งรอ
เจ้าลูกเนี่ยมันสิเขาจะตี
นั่ง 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 บ่ไปตี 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 เจ้านั่งก่อน เพราะว่าเนี่ยหลักฐานเต็มกระเป๋าเลย ทั้งเงินมาลัย ทั้งอันน้ำหอม โทรศัพท์ก็เสีย มุเจ้าเห็นบ่ อันผู้มาน้ำเล่าเสื้อเขียว
ๆ ตามมาน้ำเราไอ้
เข้าใจ ผมบ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าเจ้าต้องหาคน
ก็คือให้นั่งรอก่อน
นั่งรอตำรวจ
นั่งรอก่อนแล้วก็
เพราะว่าทุกอย่างในกระเป๋าน่ะ มันอยู่ในกระเป๋าพี่แก ทุกอย่าง บ่ได้
ไอ้ปล่อย อย่าเพิ่ง ไอ้อย่าเพิ่งเว้า
บ่เว้า บ่เว้า
ไอ้เปิดกระเป๋าให้เขา
บ่เว้า อันนี้
เปิดกระเป๋า
อันนี้คือหลักฐาน หลักฐาน
เออ
ให้เรานั่งอยู่นี่ก่อน บ่ต้องให้เราลุก เจ้าอยู่นี่แหละ เอาไว้
เต็มกระเป๋าเลย นางไม่ยอมให้ค้น นางไม่ยอมให้ค้น
เออ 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 นั่นแหละ กระเป๋าผู้ไว้
เจ้ามามีคนที่มาเรา เสื้อเขียวคนหนึ่ง
แต่ว่าอย่าเพิ่งเด้อ
เรา
น้องเนี่ยมากันสี่คน มากันสี่คน
เรามากันได้ยังไง เราลักของอ่ะตอนนี้
พออย่าเพิ่งถ่าย
เราลักของ
แต่ว่าอย่า
ครับ นู่นนี่ละอยู่ไหน
ตามเว้าเนาะ น้องเขาจับนี่ละ
แล้วทำไมมากับเขาได้ แล้วทำไมเนี่ย อยู่ในกระเป๋าพี่แก อันนี้คือทั้งหมดเลยเหรอ
กระเป๋าหมดเลย
ไอ้อย่าเพิ่ง
บอ เออ นั่นแหละ ก็
คนที่ว่ามาแล้ว คนที่ว่าเอาให้อ้ายกินตั้งนานนะ เขาย่างมา หรือไอ้ย่างมาเหี่ยว แล้วเขาว่าฝากแน่ เอาไว้แน่ โอเค เราเดิน เราย่างกลับมาเอาเด้อ อ้ายก็เลยว่ายืนถ่ายอยู่นี่ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็น
แล้วก็ต้อง แล้วมันทำไง
แล้วธุระอะไรที่พี่ต้องเข้าไปเต้นหมอลำ
นี่อ่ะ
เจ้าเขาไปเต้นหมอลำไม่หนัง เต้นทุกเต้นเลย นางเอกกับห้องแมน
เข้าไป
มันหลายเต้นมากนะอยู่เนี่ย
ประชาชนคนอื่นอยู่ใน
มันหลายเต้นนะ ของนางเอกด้วย ของนางเอกแพ้ของใครเนี่ย บัตรของแกเขาอยู่นี่หมดเนี่ย
นี่น้ำหอมลูกวงสลันอยู่นี่ในกระเป๋าแก
คนที่ว่าน่ะ พี่รู้จักไหม
อันที่ว่า
ผมเฮ็ดงานกันสิตายแต่ละมื้อกูสิได้เงินอยู่บ่
น้องมาน้ำกันน่ะ น้องมาสี่กันสี่คน
เรียกง่าย
เข้าใจ แต่ว่ารู้ไหมว่า
มาปาดกันทิ่มกันจังซี่บ่ได้ มาน้ำกันก็ต้องมาน้ำกัน มาปาดกันทิ่มจังซี่บ่ได้ นี่มาปาดกันทิ่มจังซี่บ่ได้
ของนางเอกด้วย แล้วก็หลายคนด้วยนี่เนี่ย
ครับ เดี๋ยว ขอ เขาจะเพิ่งโชว์กัน รอเจ้าหน้าที่มาก่อนครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผม อีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้มันสิเสียวงเขาพร้อมกัน
ให้เพื่อนนั่ง ให้เพื่อนนั่ง
อันนี้ของกลางครับ ของกลาง นี่ก็สิ
ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อนครับ ออกไปก่อน ออกไปก่อน
ออกมาลำไป
นี่ครับ
ของในนี้ออกมา
โทรศัพท์ตัวนี้หายสองเครื่อง
หมดทุกอย่างเลย แม้แต่บัตร
นั่งรอ นั่งรอ
นั่งรอ นั่งรอ
เจ้าลูกเนี่ยมันสิเขาเจ้าตี
นั่ง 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 บ่ไปตี บ่ไปตี บ่ไปตี
เจ้านั่งก่อน เพราะว่าเนี่ยหลักฐานเต็มกระเป๋าเลย ทั้งเงินมาลัย ทั้งอันน้ำหอม โทรศัพท์ก็เสีย หมู่เจ้าเห็นบ่ อันผู้มานำลาวเสื้อเขียวๆ
ตามมานำเราไอ้
เออ เข้าใจ ผมบ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าเจ้าต้องหาคน
ก็คือให้นั่งรอก่อน
นั่งรอตำรวจ
นั่งรอก่อนแล้วก็
ครับ ไม่ได้มีอะไร
เพราะว่าทุกอย่างในกระเป๋าน่ะ มันอยู่ในกระเป๋าพี่แก ทุกอย่าง บ่ได้
ไอ้ปล่อย อย่าเพิ่ง ไอ้อย่าเพิ่งเว้า
บ่เว้า บ่เว้า
ไอ้เปิดกระเป๋าให้เขา
บ่เว้า อันนี้
เปิดกระเป๋าให้
อันนี้คือหลักฐาน หลักฐาน
เอาไว้
เออ ให้เรานั่งอยู่นี่ก่อน บ่ต้องให้เราลุก เจ้าอยู่นี่แหละ เอาไว้
เต็มกระเป๋าเลย นางไม่ยอมให้ค้น นางไม่ยอมให้ค้น เออ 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 นั่นแหละ กระเป๋าผู้ไว้
เจ้ามามีคนที่มาเรา แต่ว่าผมเสื้อเขียวคนหนึ่ง
ไอโฟนสองเครื่องไปแล้ว
แต่ว่าอย่าเพิ่งเด้อ
เรา
น้องเนี่ยมากันสี่คน มานำกันสี่คน
เรามานำกันได้ยังไง เราลักของอ่ะตอนนี้
พออย่าเพิ่งถ่าย
เออ เราลักของ
แต่ว่าอย่า
ครับ นู่นนี่เราอยู่ไหน
ตามเว้าเนาะ น้องเขาจับนี่ละ
แล้วทำไมมากับเขาได้ แล้วทำไมเนี่ย อยู่ในกระเป๋าพี่แก อันนี้คือทั้งหมดเลยเหรอ
กระเป๋าหมดเลย
ไอ้อย่าเพิ่ง
บอ เออ นั่นแหละ ก็
คนที่ว่ามาแล้ว คนที่ว่าเอาให้อ้ายกินตั้งนานนะ เขาย่างมา หรือไอ้ย่างมาเหี่ยว แล้วเขาว่าฝากแน่ เอาไว้แน่ โอเค เราเดิน เราย่างกลับมาเอาเด้อ อ้ายก็เลยว่ายืนถ่ายอยู่นี่ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็น
แล้วก็ต้อง แล้วมันทำไง
แล้วธุระอะไรที่พี่ต้องเข้าไปเต้นหมอลำ
นี่อ่ะ
เจ้าเขาไปเต้นหมอลำไม่หยัง
นี่ อันนี้ก็
เต้นทุกเต้นเลย นางเอกกับของแมน
เข้าไป
มันหลายเต้นมากนะอยู่เนี่ย
ประชาชนคนอื่นอยู่ใน
มันหลายเต้นนะ ของนางเอกด้วย
ประสาทเสียบ่
ของนางเอกแพ้ของใครเนี่ย บัตรของแกเขาอยู่มีหมดเนี่ย
นี่น้ำหอมลูกวงสลันอยู่นี่ในกระเป๋าแก
คนที่ว่าน่ะ พี่รู้จักไหม
อันที่ว่า
กูเฮ็ดงานกันสิตายแต่ละมื้อกูสิได้เงินอยู่บ่
น้องมานำกันน่ะ น้องมาสี่กันสี่คน
เรียกง่าย
เข้าใจ แต่ว่ารู้ไหมว่า
มาปาดกันถิ่มกันจังซี่บ่ได้ มานำกันก็ต้องมานำกัน มาปาดกันถิ่มจังซี่บ่ได้ นี่มาปาดกันถิ่มจังซี่บ่ได้
ของนางเอกด้วย แล้วก็หลายคนด้วยนี่เนี่ย
ครับ เดี๋ยว ขอ เขาจะเพิ่งโชว์กัน รอเจ้าหน้าที่มาก่อนครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผม อีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้มันสิเสียวงเขาพร้อมครับ